ดูในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับหลังจากที่มีการประกาศปิดอ่าวนะครับแล้วก็งดการท่องเที่ยวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2511 นะครับเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรและระบบนิเวศทางทะเลในที่สุดนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้มีการกำหนดให้วันที่ 1 มกราคมนะครับเป็นวันเปิดอ่าวมายาที่กระบี่นะครับให้เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวอีกครั้งโดยมีการจัดระบบการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่และหากประสบความสำเร็จจะนำไปสู่การจัดระบบในลักษณะเดียวกับพื้นที่อื่นๆติดตามได้จากรายงานครับ
ค่ะ
มันสวยสวยมากนะครับอ่าวหาดทรายนี่คือละเอียดแล้วก็สวยขาวน้ำใสมาก คือมองเห็นปลาได้เลยครับ
ตื่นเต้นที่ได้กลับมาเหยียบสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่เรามองรอบๆตัวเราแล้วมันไม่มีเรือ วิวทิวทัศน์ทัศนียภาพความปลอดภัยมันมีแน่นอน 100% นะคะแล้วก็ การจำกัดจำนวนก็ยังคงเห็นด้วยอยู่ค่ะ
อ่าวมาหยาอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ถูกเปรียบเทียบว่าเป็นเกาะสวรรค์สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกก่อนประกาศปิดอ่าวเมื่อ3 ปี 6 เดือนก่อนอ่าวมาหยาประสบปัญหานักท่องเที่ยวล้นเช่นเดียวกับจุดหมายปลายทางดังทั่วโลกก่อนที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะสั่งปิดเพื่อให้อ่าวมาหยาได้พักและฟื้นฟูตัวเอง ข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญทางทะเลเมื่อปี 2561 ระบุว่าบางวันมีเรือนำเที่ยวมากกว่า 200 ลำนักท่องเที่ยวมากกว่า 4,000 คนต่อวันในอ่าวที่มีขนาดเล็กอย่างมายาเรือนำเที่ยวทำผืนทรายเสียหายสมอเรือบางลำทิ้งลงบนปะการังธรรมชาติของอ่าวมายาในขนาดนั้นอยู่ในสภาพที่น่าเป็นห่วงจากการท่องเที่ยวที่ไร้การควบคุมมานานหลายปี ทีมข่าวเดินทางสำรวจอ่าวมายาในวันที่เปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งเรือนำเที่ยวทุกลำที่มาส่งนักท่องเที่ยวไม่ได้รับอนุญาตให้จอดบริเวณอ่าวได้อีกแล้ว อุทยานหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้จอดเทียบท่าบริเวณอ่าวโลสมะซึ่งจอดได้คราวละ8 ลำก่อนจะไปลอยลำรอนักท่องเที่ยวตรงเส้นทุ่นที่กำหนดโดยไม่อนุญาตให้ทิ้งสมอ
การที่เราเอาเรือมาเทียบจากฝั่งนู้นส่วนตัวแล้วเห็นว่า มองว่าเห็นด้วยเพราะว่าน้ำตรงนู้นจะลึกกว่าตรงนี้นะคะการที่เปอร์เซ็นต์ที่ตะกอนมันจะฟุ้งขึ้นมาปิดปกคลุมปะการังมันก็จะมีน้อยกว่า
การเปิดอ่าวมายาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมายังมีระบบบริหารจัดการแบบใหม่โดยจำกัดจำนวนและช่วงเวลาการเข้าออกโดยการจองผ่านแอปพลิเคชัน QQ ทั้งนี้การจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าอ่าวมายาทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังได้กำหนดไม่เกินวันละ 4,000 คนและยืนยันว่าจะไม่เพิ่มมากไปกว่านี้ นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวยังต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของกรมอุทยานแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นการเดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้หรือห้ามลงเล่นน้ำ
ในส่วนของมายานี่ก็ได้ ปิดไปก็เกือบ4 ปีนะครับ เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับเราของเรานี่พังไปเยอะนักท่องเที่ยวเยอะเงินเยอะจริง แต่ก็ไม่คุ้มกับทรัพยากรที่เสียไป ครับ
ไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ยเราอยู่ทะเลทำไมเราถึงไม่ได้ว่ายน้ำเขาก็มีคำถามกันแน่นอนอยู่แล้วใช่พอ ส่วนเขาพูดเรื่องแบบว่าอะไรนะอ๋อถ้าเกิดว่าเขามีเหตุผลว่า มีฉลามอยู่หน้าหาด แล้วเล่นน้ำไม่ได้แล้วทำไมที่มัลดีฟถึงเล่นได้เล่นกับฉลามเลยอะไร
ปะการังมันกำลังเกิดนะครับฉะนั้นมันจะเสียหายต่อ ระบบ นะระบบนิเวศของเขานะฮะตอนนี้เราก็ต้องปล่อยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ลงเล่นเนี่ยพอหนึ่งคนสองคนก็จะลงตามกันนะครับสังเกตดูเจ้าที่ก็คอยควบคุมอยู่ตลอดนะฮะ
ผู้คนเข้ามาเที่ยวจำนวนมากจนแบบไม่สามารถจำกัดได้เนี่ยมันย่อมส่งผลกระทบในระยะยาวที่จะทำให้ตัวธรรมชาติเนี่ยมันเสื่อมถอยลงหรือแบบความสะอาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันแย่ลงดังนั้นการที่มันมีการคัดกรองอย่างเงี้ยรวมถึงแบบช่วงนี้มันมีเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 พวกเนี้ยผมก็เข้าใจแล้วก็ค่อนข้าง make sense ส่วนตัวไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับ
การจำกัดปริมาณคนหรือจำกัดช่วงเวลาเนี่ยมันก็ทำให้เขาเรียกว่า สถานที่ไม่ช้ำมากเกินไปเพราะเราเคยเห็นหลาย ๆ ที่ที่เป็นโอเพนมันก็จะช้ำมากจนแบบไม่มีคุณค่า แต่การจำกัดแบบนี้มันก็รักษาสถานภาพเดิมได้แล้วก็คนที่อยากมาเขาต้องตั้งใจมาจริงๆมันเขาก็ได้ความประทับใจกลับไปพอมาถึงปุ๊บทางเจ้าหน้าที่ แจ้งว่าโอ้มันมีทางแบบนี้หมดเลย โอ้โหถือว่าแบบมันเกินคาดหมายครับ แล้วพอมาเห็นสถานที่จริง ๆ เนี่ย ประทับใจครับประทับใจมากๆเพราะว่าที่หมายความว่าทาง slope ทางลาดอ่ะมันไปได้ถึงทุกซอกทุกมุมเลย ซึ่ง ผมว่าบ้านเราอ่ะเริ่มอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากอ่ะที่มันทำให้คนที่แบบได้ขาดโอกาสนะคนที่มีข้อจำกัดอ่ะเขาสามารถมาเที่ยวได้
การปิดอ่าวมาหยายังส่งผลดีที่ธรรมชาติได้ฟื้นตัวโดยมีรายงานการพบต่อเนื่องของฉลามหูดำสัตว์ทะเลหายากมาแหวกว่ายในช่วงเช้ารอบอ่าวกว่า160ตัวรวมถึงยังมีการรายงานการพบกุ้งมังกรเจ็ดสีด้วย
รายได้ไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราต้องการ หมายความว่าทุกคนมาเที่ยวมีความสุขทรัพยากรยั่งยืนด้วยขนานกันไประหว่าง การท่องเที่ยวนันทนาการ และก็การดูแลรักษาทรัพยากรให้สมดุลยั่งยืนตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานครับ
การจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวการลดปริมาณเรือที่เข้ามาหน้าอ่าวหรือระบบการบริหารจัดการแบบใหม่ซึ่งไม่เคยใช้มาก่อนทั้งหมดนี้คือเรื่องที่ต้องรอพิสูจน์ว่าความพยายามการสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์สถานที่อันเปราะบางแห่งนี้กับการรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่ต้องการมาชื่นชมจะประสบความสำเร็จหรือไม่และในอนาคตจะไม่ใช่แค่อ่าวมาหยาเท่านั้นแต่อ่าวมาหยาจะเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้กับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆด้วย ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากอ่าวมาหยา อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่